สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ อยากจะมาเล่าเรื่องประโยชน์ดีๆ ของการดื่มคีเฟอร์โปรไบโอติกค่ะ ก็คือมีคนสนิทอะนะคะ ที่แบบรู้จักกันมานานแล้วก็คนใกล้ตัวรวมถึงที่ทำงานหลายๆ คนก็จะแบบว่า เอ้ยทำไมถึงกินคีเฟอร์ทำไมถึงกินคีเฟอร์อะไรอย่างเงี้ย ก็คือจริงๆอะประโยชน์มันมีเยอะมากๆเลยจริงๆ ก็วันนี้ค่ะก็ไป อ่านข้อมูลอัปเดตล่าสุดมาเนาะก็คืออ่านบทความของฝรั่ง เพราะว่าที่ต่างประเทศอะคีเฟอร์อะมันเป็นเรื่องปกติที่เขาทานกันเหมือนทานโยเกิร์ตในบ้านเราอะค่ะ แต่ที่นู่นเขาจะดื่มคีเฟอร์กันนะ เพราะว่าคีเฟอร์อะมันมีโปรไบโอติกที่เยอะกว่า โยเกิร์ตถึง 10 เท่า บ้านเราบอก 10 เท่านะ แต่ไปดูแบบอัปเดตล่าสุดอะที่ต่างประเทศเขาบอกว่าดีกว่า 3 เท่า คือไม่รู้เนาะ อาจจะเป็นแบบโยเกิร์ตที่ต่างประเทศอาจจะดีกว่าบ้านเราหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ แต่ก็นี่เลยนี่มีอ้างอิงนะคะ อันนี้จะเป็นมาจากนี้ปริ้นมามีแปลมี search หาข้อมูลนิดนึง ดูแบบมีความรู้ไหมเอาจริง อันนี้ก็มาสรุปเนาะมาสรุปแบบง่ายๆเลยนะว่าทำไมเราถึงเลือกดื่มคีเฟอร์ทุกวัน ก็เราจะพูดถึงประโยชน์ของคีเฟอร์โดยรวมนะคะ ก็คืออย่างแรกเลยเขาบอกว่าคีเฟอร์ทำให้ร่างกายเรามีระบบลำไส้ที่ดีค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมเคยได้ยินคำนี้ไหมสุขภาพดีเริ่มต้นที่ลำไส้ ถ้าลำไส้เราดีอะค่ะ จะทำให้ระบบร่างกายเราทั้งหมดดีด้วย และในลำไส้เราเป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์ค่ะ ถ้าร่างกายเราไม่เสียจุลินทรีย์นั่นหมายความว่าอะไร เราก็จะมีสุขภาพที่ดีค่ะ แม้เราจะแก่ไป แต่เราก็จะไม่เป็นโรคเรื้อรัง จะไม่ป่วยออดๆแอดๆคือจะไม่เป็นโรคนู่นนี่นั่นอะ แล้วก็ข้อ2นะคะ ก็คือเขาบอกว่าคีเฟอร์ การดื่มคีเฟอร์ช่วยลดคอเลสเตอรอลได้ คอเลสเตอรอลหรือตัวไขมันเลว LDL อะค่ะ จะทำให้ LDL ลด จากงานวิจัยมานะคะ รวมถึงการดื่มคีเฟอร์จะช่วยลดน้ำตาลในเลือดด้วย สายสุขภาพรู้ อันเนี้ยลดน้ำตาลในเลือดลดคอเลสเตอรอล แล้วอันเนี้ยคือที่บ้านคุณแม่เป็นเบาหวานนะก็คือให้ทานประจำด้วยค่ะ ดีมากๆ ข้อ 3 คีเฟอร์ดีต่อผิวเรามากๆ อันนี้จริง พิสูจน์แล้ว หลายคนก็ได้พิสูจน์แล้ว ง่ายๆ basic เลย คีเฟอร์หรือโปรไบโอติกจะช่วยรักษาสมดุลผิวค่ะ ช่วยทำให้ผิวเราแข็งแรงต่อสู้กับเชื้อโรค เชื้อรากลากเกลื้อนแบคทีเรีย หรือว่าพวกโรคสะเก็ดเงินต่างๆ เฮ้ย คีเฟอร์จำเป็นมากๆเลยนะ นอกจากจะลดสิวอะไรพวกนี้แล้วยังทำให้ภูมิต้านทานของผิวเรา ภูมิแพ้ผิวเราอะดีขึ้นด้วยค่ะ แข็งแรงขึ้นด้วย แล้วก็ที่สำคัญนะที่สาวๆพลาดไม่ได้เลยคือ ต้านอนุมูลอิสระ anti aging เติมน้ำให้ผิวทำให้ไม่แก่ แล้วก็สารที่อยู่ในคีเฟอร์ มันยังเป็นส่วนผสมหลักๆของครีมบำรุงผิวหลายๆตัวด้วยนะ แต่ตัวเนี้ยมาจากธรรมชาติ นี่เด็ดไหมล่ะ ข้อ 4 ค่ะ เขาบอกว่าคีเฟอร์คือยาปฏิชีวนะธรรมชาติ เพราะอะไรแสดงว่าเขาออกฤทธิ์เหมือนยาปฏิชีวนะหรือยาฆ่าเชื้อ แต่มาจากธรรมชาติเอ้ยเจ๋งไหมล่ะ เพราะว่าในคีเฟอร์นะคะมีแบคทีเรียชนิดหนึ่งค่ะ ที่เจอแต่ในคีเฟอร์เท่านั้น ตามอ้างอิงอันนี้เนาะเขาบอกว่าเรียกว่า Lactobacillus kefiri ค่ะ เจอแต่ในคีเฟอร์อย่างเดียวนะ ซึ่งตัวเนี้ยมันจะช่วยแบบ anti พวกอีโคไลอะไรอย่างเงี้ยเชื้อโรคต่างๆ ที่อยู่ในลำไส้รวมถึง คีเฟอร์อ่ะยังช่วยลดอาการอักเสบของลำไส้หรือลำไส้รั่วด้วยนะใครเป็นโรคลำไส้รั่วที่ไม่ค่อยดูดซึมอาหารนะคีเฟอร์สำคัญมากๆเลยค่ะแนะนำข้อ 5 ค่ะจากงานวิจัยบอกเลยว่าคีเฟอร์ดีกว่าอาหารเสริมหมายความว่าคีเฟอร์สดนะคะเขาเป็นโปรไบโอติกใช่ไหมดีกว่าโปรไบโอติกที่เป็นอาหารเสริมเพราะ นี่เลยเขาบอกว่าจะมี แบคทีเรียหรือจุลินทรีย์ดีมากกว่า30ชนิดหรือมากกว่า 1.5 ล้านตัวต่อ1แก้วเล็กนะ ซึ่ง มีประโยชน์มากกว่าอาหารเสริมแบบเม็ดอะค่ะที่เป็นโปรไบโอติกอะถึง100เท่า more than 100 เท่านะ ข้อ 6 นะคะคีเฟอร์มีประโยชน์มากกว่าโยเกิร์ตถึง3เท่าอันนี้เป็นข้อมูลอัปเดตเนาะที่ได้จากเว็บต่างประเทศที่ต่างประเทศโยเกิร์ตเขาอาจจะมีประโยชน์มากกว่าบ้านเราอะค่ะ ข้อ 7 คีเฟอร์จะเต็มไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะก็คือได้แก่พวก วิตามินแร่ธาตุอะมิโนต่างๆนะคะรวมถึงโปรตีนที่ช่วยให้กลไกร่างกายเราอะสมบูรณ์ ข้อ 8 ดีมากๆเลยค่ะเขาบอกว่าคีเฟอร์ช่วยเพิ่มความหนาของกระดูกลดการเกิดกระดูกพรุนเพราะอะไรเพราะว่าคีเฟอร์เขามีทั้งฟอสฟอรัสแคลเซียมวิตามินดี K2 ซึ่งพวกนี้มันจะช่วยทำให้การดูดซึมแคลเซียมดีขึ้นด้วยค่ะและที่สำคัญคือคีเฟอร์เขามาจากธรรมชาติเฮ้ยคือดีมากๆเลยที่บ้านนะคุณพ่อคุณแม่และน้องหมาคือทานกันทั้งบ้านเลยค่ะ ข้อ 9 นะคะเขาบอกว่าคีเฟอร์ช่วยทำให้โปรตีนในนมได้ใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่มากขึ้นเพราะว่าจะไปช่วยย่อยสลายและทำให้การดูดซึมคีเฟอร์ในนมได้ดีขึ้นเราได้ใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่มากขึ้นเอ้ยคือดีสุดๆเลยอะ ข้อ 10 ข้อสุดท้ายค่ะเซอร์ไพรส์นะแต่เอาจริงๆกินแล้วมันก็ให้ผลลัพธ์ดีแบบนั้นแหละเขาบอกว่าคีเฟอร์จะช่วยเพิ่มเซโรโทนินหรือว่าเพิ่มฮอร์โมนความสุขให้กับเราค่ะคือเราจะมีความสุขขึ้นเครียดน้อยลงเอ้ยอันนี้จริงเวลาทานคีเฟอร์นะเราจะรู้สึกว่าเราเครียดน้อยกว่าตอนไม่ทานถ้าใครทานประจำอะรู้ ค่ะอันนี้ก็เป็นความรู้ basic ที่เอามาแบ่งปันกันนะคะว่าทำไมเราถึงเลือกทานคีเฟอร์นมโปรไบโอติกทุกวันนะคะเพราะว่าคือทานแล้วมันติดแหละแล้วก็มันดีต่อสุขภาพด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะจะมาพูดว่าดีต่อผิวยังไงแบบ pure ๆเลยค่ะบ๊ายบาย